อะไรดีครับพวกเรา3 2 1สวัสดีครับพวกเรา LAZiCON แล้วกันนะฮะโอเคไปโอเคเอาใหม่เอาเลยไหมครับ
โอเค เดี๋ยวใจเย็นดิ รอกล้องใจเย็น
3 2 1แล้วกันนะ
ได้
ไอ้บอสจะ
ตั้งเลยก็ได้ตั้งเลย
3 2 1สวัสดีครับโอเค ครับผม ครับผม3 2 1สวัสดีครับพวกเรา LAZiCON ครับ
แต่ละคนไปอะไรยังไงบ้างคะแนะนำ
แนะนำตัวหน่อยครับแต่ละคน
สวัสดีครับสมุยครับ สมุย LAZiCON ครับ
สวัสดีครับป๋อ LAZiCON ครับ
สวัสดีครับสมาร์ท LAZiCON ครับ สวัสดีครับเพิ่ม LAZiCON ครับ สวัสดีครับโชกุน LAZiCON ครับ
สวัสดีครับพี่ LAZiCON ครับ สวัสดีครับผมแฟงครับ
งง
เอาหัวทุบ
ต่อเลยค่ะลูกต่อ
โอเค
โอเคครับ
สวัสดีครับผมมีภู LAZiCON ครับผม
สวัสดีครับชีต้า LAZiCON ครับ
สวัสดีครับผมบอส LAZiCON ครับผม
สวัสดีครับตั้งต้น LAZiCON ครับ
เป็นยังไงคะในฐานะพี่ใหญ่ค่ะพี่แฟนค่ะวันนี้ได้มาดูน้องๆแล้วก็เพื่อนน้องที่โชว์ใน stage นี้
ครับผมก็เป็นงานแรกเลยดีกว่าหลังจากที่น้องๆเดบิวต์กันไปนะฮะพวกเราก็เหมือนที่เราเคยขึ้น space เลยฮะว่า LAZiCON จบแต่ความรักของพวกเราไม่จบเราก็มาให้กำลังใจน้องๆในวันนี้กันฮะก็เก่งมาก
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของรายการนะเป็นความภาคภูมิใจที่ผลผลิตออกมาก็5เมล็ดลงตัวแล้วนะครับผมเราก็มาเป็นกำลังใจวันนี้
สนุกไหมคะเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าเวทีแบบเฮลเฮลเฮลเลยอ่ะ
สนุกไหมฮะคุณหมีภูวันนี้
สนุกครับ
สนุกมากครับผม
ทุกครั้งอยู่แล้วอยู่ด้วยกันมันสนุกอยู่แล้วครับผมใช่
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมคะตอนที่ได้ขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่มาดูไหม
คิดถึงครับ
ก็ดูแล้วก็นึกถึงบรรยากาศในรายการแหละเนาะทุกคนที่เราแบบอยู่ด้วยกันมาใช่ครับ
แต่ละคนคะอยากขึ้นโชว์ stage ไหนเป็นพิเศษไหมเมื่อกี้จากที่ได้ชมแล้ว
อะไรนะครับ
มีอยากขึ้นโชว์ stage ไหนเป็นพิเศษไหมคะที่เมื่อกี้เพื่อนขึ้นโชว์
มาถึงพวกเรา
พวกเราใช่ไหม
เพลงไหนหรือว่า
เพลงไหนเพลงไหน
อยากเล่นกิจกรรม
อยากเล่นกิจกรรม
แต่ละคนมีอะไรแบบอยากฝากบอกแฟนไหมวันนี้แฟนๆทุกคนก็มารอเจอน้องๆทุกคนเหมือนกัน
ก็ ถึงแม้ว่ารายการเราจะจบไปใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่ในช่วงเตรียมตัวกำลังผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามวงเดบิวต์ของน้องๆเราทั้ง5คนแล้วก็ติดตามเด็กๆ LAZiCON ทั้ง35คนต่อไปครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมาอย่างแน่นอนในปีนี้ครับผม
space ในการพูดคุยในแต่ละคืนที่เรามีการแบบเมาท์มอยกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆไหมคะพี่แฟน
space ใช่ไหมครับน่าจะมีอย่างแน่นอนครับน่าจะแบบไม่ทำให้ทุกคน หายหรือว่าเหมือนเราจะค่อยๆทยอยมา space ให้ทุกคนแบบหายคิดถึงกันละกันฮะ
แต่ละคนมีช่องทางอะไรติดต่ออะไรเห็นแต่ละคนมีช่อง YouTube
ยาว
เนาะอะไรอย่างเงี้ยเอาฝากหน่อย
ไล่ไป
ไล่มานะฮะ
ไล่ตั้งต้น
ตอนนี้ของต้นก็ฝาก Instagram กับ Twitter แล้วกันนะครับผมก็ชื่อต้นเลยครับ
ครับผมก็ฝาก Instagram Twitter นะครับผมก็ blp.boss นะครับผม
ของชิต้าก็ช่องทางหลักก็ Instagram แล้วกันนะผม ch33t4hs ครับผม ครับ
ครับผมก็ IG นะครับก็ my name is me
ครับ
ก็ IG นะครับบีนาพัฒน์ครับ
ครับแฟรงค์นะครับพลดเดชินครับ Instagram ครับ
ครับก็ปอสุภการนะครับ Instagram แล้วก็ช่องทางครับผมโชกุนครับ Instagram แล้วก็ Twitter นะครับโชกุนZ_ ครับผมลืมนะครับผม PLUMTYST ครับผมทุกช่องทางเลยครับ
ครับสมาร์ทครับ XNO.21 ครับ สมุยครับ SAMUI ครับ _KW
แน่นอนจริงๆหลังจากนี้แต่ละคนก็อาจจะมีผลงานเพลงหรือว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามกันอีกใช่ไหม
ใช่ครับก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีผลงานของน้องๆทั้ง 35 คนในรายการในติดตามอย่างแน่นอนเวลาออกกลับค่ายไปใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เสิร์ฟกันเสิร์ฟกัน